สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อันมื้อนี้ก็อยู่มาอยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้ก็มีเรื่องที่อัปเดตมาอัปเดตก็ก่อนสิเข้าไปฟังก็ขอฝากช่องแหน่เด้อจ้าช่องยายพันธ์นั่งเล่าอยู่เพิ่นเขียนไว้ว่าจั่งซี้ล่ะ ไหน ไหนใครอยากเห็นฟัง ออกซิงเกิลใหม่ เพลงคู่ม่วนม่วนว่าซั้นเพลงคู่ม่วนม่วนว่าซั้นว่าซีแกรม น้องอุ๋งอิ๋ง ไม่อยากคิดภาพความปังพู้นนะเพิ่นว่าบ่อยากคิดคิดเห็นภาพความปังเลยว่าซั้นก็ปังแหล้วมีแต่คนนั้นดังๆเนาะน้องซีแกรมก็ดัง น้องอุ๋งอิ๋งก็ดัง อัน เอฟ ซี ผู้หนึ่งรอจ้า จัดเลย จัดเลยครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับน้องซีแกรม ความปังรออยู่แล้วความปังรออยู่แล้วจ้า จัดเลยค่ะ มีแต่คนบอกให้จัดเลย อยากเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> คนลางคนอยากเห็นนะซุปเปอร์สตาร์อยากฟังค่ะ จัดเลยค่ะ สุดยอด ถ้าเด็กสองคนมาร้องคู่กัน ดังเป็นพลุแตกแน่ค่ะว่าซั่น <coughs> ถ้าสองคนมาดัง อั่น มาร้องเพลงคู่กัน ดังเป็นพลุแตกพะนะว่า ผู้ใดก็ว่ารอครับ รอจ้า เลิศ เออลางคนก็ว่าเลิศ โอ๊ย บอสข่อยจะนอนหลับไหมเนี่ย ไหมนี่ ดีใจ ดีใจจังเลยค่ะ ขอให้ทำค่ะ ชอบมากๆเลย พันเปอร์เซ็นต์ว่าซั้น เอฟ ซี ตัวยงเพิ่นว่าสินอนหลับบ่นี่บอสมาเว้าแบบนี้ว่าซั้นอยากอยากฟังเร็วๆว่าซั้นว่า รอติดตามครับ รอปั่นวิวจ้าเพิ่นว่าซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์ทั้งสองคนแหละเนาะจ้าโอ๊ยผู้ใดก็ออกมารอรอฟังรอพังฟังว่าซั้นว่าความปังของอั่นน้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับน้องซีแกรมพี่น้อง แต่ อี พี ที่ยี่สิบห้าโอ๊ยเพิ่นร้องเพลงแหมร้องเพลงอันใดก็ จัด จัดเลยค่ะ ความ ความดัง ความรออยู่แล้ว จัดเลยบอส ความดัง ความปังรออยู่ค่ะ ผู้ใดก็บอกว่าจัดเลย ความดัง ความปังรออยู่ แม่น แม่นจ้ะ แม่น แม่นเลยล่ะ อุ๋งอิ๋งก็ น้องอุ๋งอิ๋งก็ เอฟ ซี หลาย ซีแกรมก็ เอฟ ซี หลาย สองคนมาคู่กัน ดังปานพลุ อยากฟังครับบอส รอชมเลยครับ ผู้ใดก็สิว่ามีแต่หล่อ หล่อจ้า น่ารัก ร้องม่วนทั้งสองคนเลยจ้า ผู้ลางคนบ่ทันได้น่ะอินแล้วเดะ อินแล้วเดะ อินแล้วจ้ะ รับรองติดอันดับหนึ่งมาแรง ยูทูบประเทศไทยแน่นอน น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่งออกเพลง น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นร้องออกมาก็ติด ติดอันดับหนึ่งโลดเนาะ เพลงเพิ่นแต่ละเพลงนี่เนาะ รักทั้งสองคนเลยน้องน้อง น่ารักมาก ปังปัง ผู้ใดก็อยากฟังเด้อพี่น้อง อันมีแต่ความเม อันความอันนั้นแหละ เอฟ ซี น้องก็หลาย มื้อนี้ก็ยายพันธุ์ก็มาขออัปเดตไว้แค่นี้เด้อค่ะ จั่งใด จั่งใดก็สิได้มาอัปเดตใหม่เด้อค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย